บักลาขึ้นไปนั่งเด้อ คนเก่งของพ่อ ขึ้นไปนั่งครับ วันนี้วันพระลูก1 นาทีพอเนาะ นั่งลงมาเก่งเห็นไหม เห็นไหมสุดยอดไหม ต้องเห็นกับตา ถึงจะรู้ เนี่ย ความเก่งกาจ แสนรู้ เขารู้เรื่องของเขา ผ้าสบายเบียง เพื่อ ความเป็นระเบียบเคารพในธรรมลูก ต้องเคารพในธรรม ธรรมะของพระพุทธเจ้าเป็นสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์ เราต้องเคารพ ผ้าสีขาวแสดงถึงความเคารพ นี่ เห็นไหม หลับตาแล้วครับ1 นาทีพอลูก เอาจิตของเราดูที่ลมหายใจนะลูกนะ ลมหายใจเข้าก็รู้ลมหายใจออกก็รู้วันนี้วันพระแรม15 ค่ำเดือน 8เป็นวันพระใหญ่ ครับบักลาดีแล้วลูก เอาจิตเอาใจของเฮาเบิ่งที่ปลายจมูกลูก ดูเข้าดูออกดูเข้าดูออก เราทำให้เป็นตัวอย่างกับญาติโยมทำให้เป็นตัวอย่างกับเด็กๆเด็กๆเขาดูเขาจะได้เอาเป็นตัวอย่างเราลูก เขาจะได้ เอา เราเป็นแบบอย่างในการนั่งสมาธิเนาะเราจะได้บุญบักหลาจะได้บุญได้กุศลหลาย ได้บุญได้กุศลอย่างมากมายลูก เราทำเป็นบรรทัดฐานทำเป็นตัวอย่างเนาะ เก่ง บักหลาเก่งที่สุดในโลก เก่งที่สุดในสามโลกเก่งที่สุดในจักรวาลเก่งที่สุดในความเป็นแมวลูก เอาเก่งที่สุดเลยบักหลา บักหลาบ่ต้องสนใจอีหยังใครจะพูดยังไงก็ตาม